เอาละฮะคนวันอังคารนะครับเรื่องการงานครับจะได้รับมอบหมายให้ทำอะไรบางอย่างนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำข้าราชการนะครับแล้วก็ท่านเองมีโอกาสที่จะได้โปรโมทนะครับหรือว่าเป็นแคนดิเดตในการเลื่อนตำแหน่งนะฮะแหมไม่ข่าวดีไหมนะเพราะนั้นตำแหน่งที่มากขึ้นก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของการเงินก็นั่นนู่นนี้เข้ามานะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่บริหารและก็จัดการได้ดีนะครับไม่น่ากังวลครับส่วนเรื่องของความรักคนโสดโสดสนิทสิทธิ์ใส่หน้ากันเลยทีเดียวนะครับความรักของคนโสดใจเย็นๆก่อนครับอย่าเพิ่งเร่งรีบนะครับส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ขาดความหวานความโรแมนติกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำกันบ้านไม่ค่อยได้หืออือกันเลยเรื่องความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารกลับไปหวานกับคู่กลับไปโรแมนติกนะครับดูแลกันหน่อยครับใส่ใจกันนิดนึงนะครับคนวันอังคารเรื่องสุขภาพครับยังอยู่ในทิศทางที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์นะครับไม่มีอะไรให้น่ากังวลนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังปวดเมื่อยกล้ามเนื้อออฟฟิศซินโดรมชาววันอังคารต้องระวังนะครับเรื่องของโชคลาภครับมีโอกาสนะครับแต่จะเป็นโอกาสจากอะไรนะครับช่วงท้ายคลิปอย่าลืมติดตามนะครับนั่นนี่คือดวงที่เกิดวันอังคารครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับเรื่องการงานครับค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมีปัญหาธุรกิจที่ท่านทำช่วงนี้ติดขัดมีความเครียดมีความกังวลนะครับแล้วก็ผลประกอบการอาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับรวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้านออนไลน์ครับในช่วงนี้ชาววันพุธกลางวันอาจจะเหนื่อยหน่อยแล้วก็สิ่งที่คาดหวังก็อาจจะยังไม่สำเร็จนะครับ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับรู้สึกเบื่อเหนื่อยหน่ายไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยมีแรงว่ากันสั้นๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยชาววันพุธกลางวันจะต้อง active ตัวเองนิดนึงครับเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นวิกฤตนะฮะมีความเครียดความวิตกกังวลติดติดขัดขัดนะครับพุธกลางวันในสัปดาห์นี้ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดีต้องวางแผนต้องประหยัดนะครับความรักนะครับคนมีคู่มีข่าวดีจะได้บริวารจะได้มีลูกนะฮะเพราะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีบุตรมีลูกในสัปดาห์นี้ก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เลยนะฮะใครอยากจะทำลูกปั๊มลูกเรียนเชิญนะฮะส่วนคน โสดก็ถือว่ายังไม่ได้มีข่าวดีอะไรนะครับเรื่องสุขภาพนะฮะแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่น่ากังวลแต่ก็ต้องระมัดระวังครับชาววันพุธกลางวันระวังอุบัติเหตุการเดินทางด้วยนะครับเรื่องโชคลาภมีโอกาสนะครับมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยเป็นโอกาสเสี่ยงครับเสี่ยงที่จะมีโชคนั่นเองครับ